มาเริ่ม เริ่มตอนที่แบบ น่าจะแพ้แล้วล่ะเอ้ยน่าจะชนะแล้วล่ะ ตอนนี้เราอัดคลิปนะครับผม
หนูเล่นกับบอทไม่สนหนู
อัดคลิปตอนตายด้วยครับผม ตอนแรกนะครับ
หนูมั่วเลยไป
พุ่งจากตรงนี้นะครับพุ่งมาตรงนี้ครับผม ฝั่งเขาอยู่ตรงนี้นะครับจะพุ่งมาหาเขาตรงนี้ครับแต่สมพุ่งกลับครับผม ไม่กลัวเลย
พูดอะไรดิ
อ่านอยู่นี่ไง
I am vengeance.
ไปเลย ลองผมปัดหน้าเลย
I am I
เราจะไม่เป็นธงนะครับผม ธงก็ได้
monster
เอาคือมาโหด
is
โหดมาก ไหนที่รัก โอ้
Over.
What the fuck มึงมาจากไหนได้เฮียลิงไอ้สัส ทายได้เพื่อนเราเชื่อว่านายทำได้ปืนเราเชื่อว่านายทำได้ เดี๋ยวตานะครับผมว่าเพื่อนผมทำได้ครับ ตายเป็นผมเลย
แฮปปี้
แน่นอนเจง แฮตทริกอะไรล่ะ ตอนนี้อันดับผมนี่สุดยอดเลยนะครับผม อันดับสี่ครับ อืมจ้า
มันหนึ่งในหนึ่งกระป๋อง
เนี่ยจะบอกว่าทั้งเกมนี่มีสิบคนได้อันดับสี่
เล่นหนึ่งในหนึ่งกระป๋อง ใช่ไหม
โอ้โหโหโห
I am vengeance. I am the night.
แต่ยาตามหลังอะไรยา
I am Batman.
เราคือสายปั้น ปั่นหัวว่า ฮิวฮิวฮิว
I guess I'm not in Gotham anymore.
มันแมนนักเลงว่ะ ไม่มีใครเห็น สายหลอยอยากสายหลอยอะ ตามเพื่อนตามหมดแล้วก็เดินกลับไปไม่ยาก
Oh.
ให้ตายเหอะไอ้สัส แรกเหรอมึง love shot กับกูเหรอ มึง love shot กับกูละ ละลายเหรอ พี่มาละลายอยู่ไหน กู ลอง กินเลยกินเลยเก็บเลือดสิ เก็บเลือดสิ
ในเลือด
เลือดสิ
ใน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 
เลือด เขาตกวะ
กระปุกเลือด
เออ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 เฮ้ยหนูพี่แจ้งสี่ที ใส่ skill มั่วนะครับผมงานนี้บอกเลยโคตรโหดกระโดดยิง ตรงนี้เป็นไงครับผมทางหน้าของคลิปนะครับผมคลิปทีมผมก็แพ้ครับโอ้โห แม่งแพ้ทุกอย่างเลยเฮีย เจอกูเจอกู
I am vengeance. I am the night.
ลายมึงทำอะไรบัตเตอร์ไฟกู
I am Batman.
มากูมาสี่ครับ หนีไอ้เหี้ยดิรอดแล้วก็ มึงหนีเพื่อนกูอ่ะ กล้าหนีเพื่อน กล้าหนีเพื่อนกู เพื่อนกูเหรอ เข้าเลยเพื่อนเข้าเลย
Worse.
What the fuck
An enemy has been defeated.
ไม่รู้
ไม่ได้เหรอ
An ally has been defeated.
ส่งไปสู่ชนะ เอา
An ally has been defeated.
อ่าข้าพเจ้าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
Enemy double tap.
Our high ground tower is being attacked.
เนอะเนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ว้าว
Defend.
ว้าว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 
An ally has been defeated.
ว้าวว้าว โอ้
Your tower has been destroyed.
หาย
Our base is under attack.
I am the night. I am Batman.
I am back.
Your tower has been destroyed.
ถ้ามึงจะตีป้อมกูไวขนาดนั้น
Our high ground tower is being attacked.
Keep a lookout.
Group up.
An ally has been defeated.
โอ้โหไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยสัตว์
Enemy ultimate.
แม่งเอ้ย โหชีวิตกูจะซวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งขึ้นมาก็เสือกเจอพวกมึง ไอ้สัตว์เอ้ย กูไหวแล้วนะ มึงจะหอกกันไปไหน
อี
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดีกว่ามา
หนึ่งหนึ่งเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลยโอเค ใช่เปล่า ตีป้อมเลย ตีป้อม
Enemy ultimate.
ตีตีป้อมอ่ะ มึงทำ skill ใส่ป้อมทำไมมันไม่ได้ผล
ได้
ไม่ได้ไม่เกี่ยวจริงๆ ถามคนเล่นอ่ะ
Defend.
ใช้คำว่าถอยใช้คำว่าแพ้ดีกว่า
Bow to me.
เนี่ย เนี่ยบัตเตอร์ฟลายกูเหมือนหงอ่ะ กระแทกทีเดียวแตก
Our base is under attack.
I am vengeance. I am I am Batman. Hat-trick.
โอ้ fuck
Enemy ultimate.
เนี่ย หัวร้อนหัวร้อน เฮ้ยอย่าไปตีมันในป้อมป้อมจะตีเราก็พูดอยู่
กลัวทำไมอ่ะหนูดูดเลือดอ่ะ
ใช้เลือดด้วยเนี่ย หิวเลือดดิหิวเลือดหิวเลือดตัวเองนะ เอาเข้าก่อนป้อมอีกเฮ้ยอย่าป้อมตีตาย
ต้องออกแล้วเข้ามา
เออ ยังไงก็ชนะ แพ้ก็เลิกเล่นอ่ะจริง นี่นี่เฮ้ย
ชนะครับ เล่นใจก็แล้วหรืออะไรน่ะ
อ่ะ อ่ะดู ดูครับ M V P M มันก็ V P M ก็ V P
ตอนแรกไม่มีแล้ว พี่อนอย่าใช้ตัว